ต่อผู้ที่เคยมีคุณอุปการะกันมา
ค่ะ
และแล้ววินาทีประวัติศาสตร์ก็มาถึงจริง ๆ ครับ ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสี
ค่ะ สถานที่สำคัญเลย
ครับ พระองค์ทรงแสดงธรรมเทศนาครั้งแรกสุดเลย เรียกว่าธัมมจักกัปปวัตตนสูตร
ชื่ออาจจะยาวนิดนึงนะคะ แปลว่าอะไรนะคะ
แปลตรงตัวก็คือ สูตรหรือพระสูตรที่ว่าด้วยการหมุนวงล้อแห่งธรรมครั้งแรกครับผม
การหมุนวงล้อธรรม สิ่งที่น่าทึ่งในเทศนาครั้งแรกนี้คือการเสนอแนวทางที่แบบใหม่มากๆเลยนะคะ ข้อแรกเลยคือการปฏิเสธทางสุดโต่งสองสาย
กับผม
คือการตามใจตัวเองสุดๆ ไปเลย อย่างกามสุขัลลิกานุโยคกับการทรมานตัวเองให้ลำบากสุดๆ หรืออัตตกิลมถานุโยค
ครับ
แล้วพระองค์ก็เสนอทางสายกลางที่เรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทาขึ้นมาแทน
ใช่ครับ ซึ่งทางสายกลางที่ว่านี้ก็คือหลักปฏิบัติที่เราคุ้นเคยกันดี อริยมรรคมีองค์ 8 นั่นเองครับ
เหมือนการดูแลสุขภาพเลยนะคะ ไม่ใช่กินตามใจปากจนป่วย หรืออดจนโซ่ แต่คือการเลือกสิ่งที่พอดีพอดี
ใช่ครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลย แล้วแก่นสำคัญอีกอย่างที่ประกาศในวันนั้นคืออริยสัจ4
อริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐ 4 ประการ
ครับ คือทุกข์หรือปัญหา สมุทัยคือสาเหตุของปัญหา นิโรธคือการดับปัญหานั้น และมรรคคือวิธีหรือหนทางในการแก้ปัญหา
ค่ะ
นี่อาจจะถือเป็นครั้งแรก ๆ ในประวัติศาสตร์ความคิดของมนุษยชาติเลยนะครับ ที่มีการนำเสนอหลักการวิเคราะห์ แล้วก็แก้ปัญหาชีวิตอย่างเป็นระบบ เป็นขั้นเป็นตอนชัดเจนขนาดนี้
สุดยอดเลยค่ะ แล้วผลลัพธ์ก็คือเกิดขึ้นทันทีเลย
ใช่ครับ ทันทีทันใด
ท่านโกณฑัญญะหนึ่งในปัญจวัคคีย์พอฟังจบก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า ดวงตาเห็นธรรมหรือธรรมจักษุ
ครับผม
เข้าใจความจริงขึ้นมาทันทีเลยว่า สิ่งใดก็ตามมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา
ครับ
จนพระพุทธเจ้าถึงกับทรงเปล่งอุทานออกมาด้วยความยินดีว่า อัญญาสิวตะโพโกณฑัญโญ
แปลว่า
โกณฑัญญะรู้แล้วหนอ โกณฑัญญะรู้แล้วหนอ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านโกณฑัญญะถึงขอบวชเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนาในวันนั้นเลย
โอ้โห
และนี่คือโมเมนต์ที่สำคัญมากๆครับ การมีพระพุทธเจ้าคือผู้ค้นพบธรรม
ค่ะ
มีพระธรรมคือคำสอนที่ทรงแสดงออกมาแล้ว
และมีพระสงฆ์
คือสาวกรูปแรกผู้เข้าใจและปฏิบัติตามได้จริง
ค่ะ ครบองค์สาม
ทำให้องค์ประกอบของพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ครบบริบูรณ์เป็นครั้งแรกในโลกในวันนั้นเองครับ วันอาสาฬหบูชา
เพราะฉะนั้นวันอาสาฬหบูชาจึงถือเป็นวันสถาปนาพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงเป็นทางการเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่แค่วันหยุด แต่คือวันแห่งการเริ่มต้น วันประกาศสัจ